ขอบคุณท่านประธานครับเฉลิมชัย เครืองาม ท่านประธานครับก่อนอื่นขอบคุณทางศาลปกครอง ซึ่งท่านประสิทธิ์ขอไปเอ่ยนามท่านได้ กล่าวสรรเสริญไปพอสมควร ผมก็เช่นเดียวกันที่จะ สรุปโดยภาพรวมในรายงานที่ท่านทำมาซึ่งหลายเรื่องเนี่ยได้มีการพัฒนาปรับปรุงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่เกี่ยวกับแผนแม่บทเรื่องของการพัฒนาศาลปกครองเนี่ย5ข้อเนี่ยท่านพยายามที่จะทำเกือบทุกข้อได้อย่างสมความ ต้องการที่จะให้ประชาชนได้รับประโยชน์ในตรงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการคดีปกครองเนี่ยท่านทำหลายเรื่องได้อย่างน่าชมเชยจริงๆแล้วก็เรื่อง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ระบบดิจิทัลต่างๆที่ท่านพยายามที่จะพัฒนาปรับปรุงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มีการพัฒนา 2542 มาถึงปัจจุบันเนี่ย แต่อย่างไรก็แล้วแต่ทุกครั้งที่เวลาศาลปกครองเข้ามารายงานสิ่งที่สมาชิกจะอภิปรายเสมอคือเรื่องของจำนวนคดีที่ค้างอยู่ ซึ่ง โดยภาพรวมแล้วแม้จะมีการ พัฒนา แต่ถ้ามองให้ เห็นถึงรายละเอียดของคดีแล้วต่างๆแล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ในรูปเดิม จำนวนคดีที่ค้าง ทั้งในระดับศาลปกครองชั้นสูงสุดแล้วก็ศาลปกครองชั้นต้นเนี่ย จำนวนเปอร์เซ็นต์ยังสูงเพราะฉะนั้นท่านจะต้องหาทางพัฒนาในส่วนนี้ เมื่อพูดถึงคดีที่ค้างมันก็มาถึง สาเหตุ ผมพยายามจะศึกษาจำนวนของตุลาการศาลปกครองโดยเฉพาะอย่างยิ่งตุลาศาลปกครองสูงสุด เท่าที่ผมมีเอกสารอยู่ ในปีที่แล้วเนี่ย ท่านอาจจะอัปเดตไม่มากกว่านี้นะฮะท่านช่วยกรุณาชี้แจงด้วย ของ2566รายงานเอกสารที่ผมมีเนี่ย ตุลาการศาลปกครองสูงสุดเนี่ยมีอยู่กรอบอัตราของท่านเนี่ย60ใช่ไหมครับไม่ทราบปรับปรุงหรือยัง แต่ว่าที่ดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ย เพียง33 60แต่ว่ามีอัตรา60แต่มีอยู่จริงเนี่ย33และใน33เนี่ย ถ้าแยกย่อยไปเนี่ย ปรากฏว่าเป็นตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองสูงสุด10ท่าน เป็นตุลาการในองค์คณะเนี่ยกรอบอัตราเนี่ย48ทำหน้าที่แถลงคดีเนี่ย12รวมตุลาการในศาลปกครองสูงสุดเนี่ยกรอบอัตราเนี่ย84แต่ผู้ดำรงตำแหน่งเนี่ยเพียง54ยังมีอัตราว่างถึง30ผมไม่ทราบว่าปัญหาหรืออุปสรรคในส่วนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ใด เป็นขั้นตอนของการเลือกตามพรบจัดตั้งศาลปกครองที่มันยุ่งยากสลับซับซ้อนมากมายหรือไม่อย่างไร กว่ากสป.จะเลือกแล้วส่งให้นายกนายกส่งมาให้วุฒิสภา แล้วก็ ในขั้นตอนแม้แต่ในขั้นตอนของศาลปกครองเองท่านต้องไป ตรวจสอบทุกอย่างมีอนุดูประวัติดูคุณสมบัติความรู้ความสามารถประสบการณ์ทางวิชาการ อื่นๆอีกมากมายหรือปัญหามันอยู่ที่งบประมาณ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าหากว่า แก้ไม่ตรงจุด จริงๆแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญเนี่ยบัญญัติให้ถ้าศาล โดยเฉพาะศาลปกครองหรือว่าศาลยุติธรรมเนี่ย ตั้งงบประมาณแล้วเสนองบประมาณแล้วเนี่ย หน่วยงานรัฐที่มีหน้าที่จัดสรรงบสำนักงบประมาณหรือว่ารัฐบาล เขาจะต้อง พิจารณา ผมไม่อยากจะบอกว่าพิจารณาให้เป็นไปตามนั้น แต่ว่าปัญหามันเป็นอย่างไร ในเอกสารที่ท่านทำมาเนี่ยพูดถึงขนาดว่ามีการพัฒนาตุลาการศาลปกครอง เราก็แปลกขอไปผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะคำว่าพัฒนาตุลาการศาลปกครองเนี่ย ความหมายคืออะไร ทุกองค์กร มีสิทธิ์ที่จะถูก ทำให้ต้องพัฒนา แต่ว่าการพัฒนานั้นมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับความคั่งค้างของคดี หรือไม่อย่างไร เพราะฉะนั้นท่านช่วยกรุณาแจกแจงตรงนี้ด้วยเพราะว่า ท่านคิดวิธีอะไรก็มาก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าในที่สุดปัญหามันไปอยู่ที่งบประมาณเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้เพราะจำนวนตุลาการศาลปกครองสูงสุดต้องบอกว่าถ้าเทียบกับจำนวนคดีที่มีอยู่เนี่ยมันน้อยสัดส่วนนี่มันน้อยจริงๆประการถัดมาท่านประธานครับได้มีผู้อภิปรายไปแล้ว ปี 2562 เนี่ยเรามีการ แก้ไขพรบจัดตั้งศาลปกครอง ฉบับที่ 12 พูดถึงเรื่องการไกล่เกลี่ย ในเอกสารฉบับนี้รายงานของท่านเนี่ยไม่ได้พูดถึง ตั้งแต่ 2562 ถึง 2565 ตามรายงานเนี่ยไม่ได้พูดถึงว่า ในที่สุดแล้วเนี่ยอุตส่าห์มีบทบัญญัติว่าด้วยการไกล่เกลี่ยขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับ ในพรบจัดตั้งศาลปกครอง ผู้รายละเอียดเยอะแยะผมพยายามไปอ่านดูแล้วเนี่ยมันมีส่วนทั้งที่ง่ายแล้วก็มีทั้งส่วนที่ยาก ท่านไม่ได้สรุปมาว่าในที่สุดแล้วเนี่ยผ่านมาแล้วเนี่ย4 ปีเนี่ย ผลงานการไกล่เกลี่ยเนี่ยเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ปัญหาอุปสรรคมันอยู่ที่ใด นะครับจำนวนคดีที่ทำการไกล่เกลี่ยและสำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนจำนวนเท่าไหร่ นะครับท่านช่วยกรุณาถ้ามีตัวเลขนะฮะท่านช่วยกรุณาชี้แจงด้วยเพราะเรื่องนี้ ถ้ามันมีปัญหาอุปสรรคพรบจัดตั้งศาลปกครองและหมวดว่าด้วยการไกล่เกลี่ยเนี่ย ผมดูแล้วมันยังมีข้อยกเว้นกติกาอยู่มากมายนะที่อาจจะเป็นปัญหา ท่านคงจะต้องไปหาทางแก้ไขหลังจากที่ผ่านมาแล้วถ้าการไกล่เกลี่ยมันน้อยมากเกินไป ประเด็นถัดมาท่านประธานครับ ในเรื่องของเอกสารหน้า 57 พูดถึงประเภทเรื่องหรือคดีที่ฟ้อง ทุกปีเกือบทุกปีที่ผ่านมาเนี่ย อันดับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ คือการบริหารงานบุคคลวินัยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง ของคดีที่ฟ้องร้องนำไปสู่ศาลปกครอง เราจะปล่อยให้บอกว่าปีหน้ามันก็จะเป็นอย่างนี้อีกคดีฟ้องอันดับหนึ่งก็จะเป็นการบริหารงานบุคคลอันดับสองเป็นการพัสดุสัญญาทางปกครอง ในแง่ของการบริหารจัดการแล้วมันต้องมีการถอดบทเรียน ถามว่าหน่วยงานที่ถูกฟ้องร้องในเรื่องของการบริหารงานบุคคลหรือวินัยเนี่ย เขารู้ร้อนรู้หนาวไหม ว่าถูกฟ้องเรื่องนี้ ศาลปกครองท่านช่วยสรุปมาด้วยว่าในที่สุดแล้วเนี่ยคดีอันดับหนึ่งเนี่ยคือเรื่องนี้ ในที่สุดแล้วใครถูกใครผิด ผิดเนี่ยต้องไปถอดบทเรียน ว่าผิดเพราะอะไร เป็นการปฏิบัติงานโดยขาดความยุติธรรม157 158หรือไม่ ย้ายข้ามหัวย้ายข้ามห้วยย้ายผิดขั้นตอนหรืออะไรอย่างไรเนี่ย หน่วยงานต่างๆเหล่านี้ต้องไปถอดบทเรียน แล้วศาลปกครองควรจะมีการพิจารณาร่วมกับหน่วยงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันดับหนึ่งท่านบอกว่ากระทรวงมหาดไทย อันดับสองคือกระทรวงเกษตรอันดับสามกระทรวงการคลังอันดับสี่กระทรวงศึกษาอันดับห้ากระทรวงคมนาคม เขาลงไปถอดบทเรียนครับ ยิ่งถ้าหากว่าศาลตัดสินมาว่าผิดเพราะฉะนั้นปีต่อไปท่านช่วยสรุปมาด้วยนะครับ ฟ้องกันแล้วเนี่ยใครถูกใครผิด ผิดเนี่ยส่วนมากคือผิดด้วยเรื่องอะไรมันเป็นระบบบริหารจัดการอย่างไร ไม่อย่างนั้นมันก็มีประโยชน์ในการรายงานเฉพาะตัวเลขว่าใครถูกฟ้องอันดับหนึ่ง สุดท้ายท่านประธานครับ ศาลปกครองเป็นหน่วยงานเป็นองค์กรที่อำนวยความยุติธรรม ผมฝากเอาไว้ก็แล้วกัน คิดว่าคงไม่ได้อภิปรายนอกเรื่อง ผมฝากสำนักงานอีกนิดเดียวครับท่านประธาน ผมฝากอีกนิดเดียวให้ท่าน ผู้แทนของศาลปกครองท่านช่วยกรุณาไปหารือ เป็นความเห็นส่วนตัวของผมคนเดียว คือเรื่องการที่แต่งตั้งตุลาการศาลปกครองสูงสุด เมื่อกสป.พิจารณาคัดเลือก บุคคลผู้สมควรได้รับแต่งตั้งให้เป็นตุลาการศาลปกครองสูงสุดแล้วเนี่ย จะต้องนำเรื่องมาให้ที่ประชุมวุฒิสภาเนี่ย ให้ความเห็นชอบก่อนนำความขึ้นกราบบังคมทูลโดยนายกรัฐมนตรี ผมได้หารือกับนักกฎหมาย หลายท่าน หารือกับผู้ร่างรัฐธรรมนูญ บางท่าน มีความเห็นคล้ายๆกับผมครับว่า ในรัฐธรรมนูญปี 40 และปี 50 เนี่ย มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ ว่า เมื่อกสป.พิจารณาเลือกตุลาการศาลปกครองสูงสุดหรือเลือกใครเป็นประธานศาลปกครองสูงสุดแล้วเนี่ย ให้นำมาให้เข้าที่ประชุมวุฒิสภาให้ความเห็นชอบเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญครับ ดังนั้นพรบจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง 2542 ซึ่งเกิดขึ้นหลังรัฐธรรมนูญปี 2540 จึงไม่เขียนให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญในบัญญัติบทบัญญัติที่ว่านี้ รัฐธรรมนูญปี 50 ก็ลอกรัฐธรรมนูญปี 40 มา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแต่งตั้งตุลาศาลปกครองสูงสุดจากบุคคลภายนอก ให้มาให้วุฒิสภาให้ความเห็นชอบด้วยแต่รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยไม่เขียนเรื่องนี้ครับ ไม่มีพูดถึงคำว่าวุฒิสภาเลยแม้แต่คำเดียว แต่ก็ยังปฏิบัติตามเพราะอะไร อ้างว่า เพราะพรบจัดตั้งศาลปกครอง ไปเขียนว่า ทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัติ แต่จริงๆแล้วถ้าไปอ่านดูให้เห็นนะฮะ คำว่าทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัติเนี่ย เขาหมายถึงการ แต่งตั้ง คณะกรรมการ ตุลาการศาลปกครองคือกสป.ไม่ได้หมายถึงว่าต้องมาให้เขาที่ประชุมวุฒิสภา ท่านมีความเห็นเรื่องนี้อย่างไร เรื่องนี้เราทำมาเหมือนกับเป็นประเพณีและโดยทำมาโดยอัตโนมัติแล้วครับพอกสป.เลือกปั๊บเอามาให้วุฒิสภาให้ความเห็นชอบผมไม่ได้บอกว่าผมคัดค้านหรือเห็นด้วย แต่ผม กังข้องใจใช้คำว่าข้องใจแล้วกันว่า เราทำอย่างนี้มันถูกต้อง ตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแล้วหรือไม่เพราะอะไรครับ เพราะผมไปอ่านดูเล่มเหลืองเล่มใหญ่ๆเนี่ย ที่เขียนเรื่องเจตนารมณ์ของการร่างรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยเขาไม่พูดเรื่องนี้เลย เขาบอกว่าให้ทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัติเนี่ย มันเป็นประโยคต่อเนื่องจากคำว่าการแต่งตั้งคณะกรรมการตุลาการศาลปกครอง องค์ประชุม ประกอบด้วยประธานศาลปกครองสูงสุดรองประธานศาลปกครองสูงสุดแล้วก็จุดๆๆๆทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัติ ปรากฏว่าพรบจัดตั้งศาลปกครองเนี่ยเกิดปี 42 ตามรัฐธรรมนูญ 40 แต่รัฐธรรมนูญ 60 ไม่พูดเรื่องวุฒิสภา เราก็ยังทำอย่างนี้อยู่ คือกสป.เลือกแล้วยังเอามาเข้าที่ประชุมวุฒิสภาอยู่ แล้วมันจะเป็นไปตามหลักการแบ่งแยกอำนาจได้อย่างไร บริหารนิติบัญญัติตุลาการ ศาลปกครองต้องเอามาให้วุฒิสภาให้ความเห็นชอบด้วยหลังจากกสป.เลือกแล้ว ผมไม่เห็นด้วยครับในประเด็นนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมเพราะฉะนั้นศาลปกครองมีความเห็นเรื่องนี้อย่างไรท่านช่วยกรุณาไปพิจารณาเพราะอะไรครับ ผมไม่ได้พูดเผื่อไว้อนาคต ว่าเกิดมีพรรคการเมืองใดเนี่ยเขาได้บริหารได้นิติบัญญัติ แล้วถ้าเขาสามารถแต่งตั้งตุลาการศาลปกครองสูงสุดได้ เขาก็จะได้ทั้งบริหารนิติบัญญัติและตุลาการผมกังวลเรื่องนี้ครับขอบคุณท่านประธานครับ